พรุ่งนี้ใครจะทำพวงมาลัยพ่อจะให้ใส่ค่า ชัก ปลายไม้19 บาทลืมเอ้ย
ครับปู่
อย่าลืมนะพรุ่งนี้ต้องใส่คายคนรัก719 719นะ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่
ับ
ค่ะหวัดดี FC สุสุผู้สุคนนะคะ
ะ ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ค่ะวันที่6แล้วเนาะค่ะ วันที่6เมษายน2567มื้ออื่นมื้องานนะคะมื้ออื่นมื้องาน ก็รำฉลองให้ปู่อยู่หอแล้วก็ผู้ใดสิถวายต้นผ้าป่าก็เชิญได้เนาะค่ะมื้ออื่น ค่ะแล้วก็สิมาร่ำถวายพิณเพิ่นเนาะค่ะร่ำถวาย สักการะบูชาสถานที่เพราะว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานเฮาแล้วก็เฮ็ดต้นปัจจุปัจจัยไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างคือเก่าค่ะได้มาแม่ครูก็ไปสร้างทางวัดศาสนุบุญวัดป่าบันมืดนำ
โอ้อยากเฮ็ด
แล้วก็หลายหม่องหลายที่นะคะแล้วก็จัดงานพิธีให้ปู่หลายอย่าง ยามมื้อคืนนะคะสิมีหมอลำ
เดี๋ยวตรงนี้อีก
ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์วงของแม่ครูนะคะรับเชิญสาธิตทองจันทร์ลุงโลดเพชรธงชัยพิมพ์ใจเพชรพลานชัยนะคะเจ้าพ่อเจ้าแม่หมอลำนะคะ
ตัวน้อยๆก็ได้
บรมครูค่ะครูบาอาจารย์นะคะ
FC ดูได้ FC
ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักดอกว่าพิมพ์ใจแม่นไผสาธิตลุงโลดนะคะค่ะวันมาเห็นนะคะมาพอพบพ้อกันวันที่7นะคะอยู่บ้านดอนผู้ หมู่ที่10ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะค่ะเป็นแม่ครูจัดเองนะคะเพราะว่าจัดเฉลิมฉลองให้ปู่ แล้วก็คันแม่ครูได้โชคได้ลาภคันได้ล้านแตกแม่ครูว่าก็สิเอาหมอลำมาให้คนชมฟรีจังซี่นะคะ
นอชอบางอ่อนสารริบขอ ลูก ขอบคุณปู่ตามากช่วยต่อลมหายใจแล้วปู่เมตตาลูกคะจนน้ำตาไหลได้ค่ารถกลับบ้านเจ้าค่ะ ถวายองค์ปู่400องค์มาแบ่งเลย4,000เยอะ
ครับปู่
ปาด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  ได้แบบไม่คาดฝันอีกอย่างบางอ่อนเนาะอ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้เดินทางปลอดภัยภัยอย่าวิ่งแห้งมือเนี่ยหูจักบ่มือเนี่ยวันที่6คนเริ่มลงมาแล้วเริ่ม
ครับปู่
เรียนรถน่ะคอยเรียนเด้อเหมือนเรียนจะชิบเก๋ชิบเก๋ชิบเก๋ ได้เงินทั่วหน้าทั่วตารู้ดอก ได้บ่ได้ก็ได้แต่บุญไผบุญมันดอกยืมมึง
ครับ
อันนี้นั่ง รุ่งทิพย์จากพระพ่วงมาได้เก่าพ่วงเนาะอ้าวพระชมข่างบุญไปนั่งมือโขกมือราบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆขอให้ถูกหวยทุกคนเนาะ พ่วงมาได้เยอะ จากช่องไอนางชะโมยกิติวงศ์ร่วมข้างมหาเกรี นาง รพัฒระราเนาะ รวมข้างเกรีคือการอ่าวหายมือโขกมือรักมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยทุกๆคนเจริญเจริญอย่าลืมกินแกงผักขี้เหล็กนะลูกนะ
อยากมาเอาเงินแถมได้ เอาเงินใส่ไปนำ
ขณะนี้เอามาก็เอาปัจจัยมาใส่ด้วยนะ บางเครือบางถือนะมันก็มือแต่ดอกไม้โอ้อยู่ตรงนี้เองนางอัญชนา อัญชยาบัวดื้อถวายต้มบักข้าวโอ้เมืองเดิมต้มบักม่วงกับบักเมืองต้มมะขามเนาะ
ครับปู
ร่วมข้างมหาเจดีย์พร้อมฉัดเก้ายอดจำนวนเงิน20,000 บาทให้นางน้อย300แตงโม300แมงบอกเอาไป เอานั่ง
ยังจ้ะปู่เดี๋ยวลูกสิเฮ็ดใหม่ดอกจ้ะปู่
เอาจะว่ากันเนาะ
จ้าจ้าจ้าปู่
เอามือโคกมือรับมือโคกมือหมายเด้ออีนั่งท่านอัญชยาเด้อดูดือมือแห้ง ร่วมแรงร่วมใจร่วมขังมหาเกดีรุ่นชิบเก้านอชิบเก้านอเด้อลูกเด้อหมายหมาย นั่น ว่าชิบเก้ามันกับหกคือเก่าอะไรที่มือจังได้บ่เข้าหก
ครับปู
มันอยู่ว่าโม่โหกูตาคืออย่างนี้ว่าชิบเก้าคนไหนว่าก็บ่ให้ออกมันออกชิบหกบุญ
ปู
ขณะนี้คนกล่องกูตาได้หลายอยู่
ครับ
กล้องคักเริ่ม
จ้องคักเลยสิปู
มันกล้องคักเริ่ม เบ้าแห้งบ่ได้เริ่มขณะเบ้าคอย
แฮ่
นายสุชาติอยู่ศูนย์พวกมาได้เก่าพ่วงรวมพระสมบุญ2,000 บาทเอามือโขกมือราบมือโขกมือไม้ถึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ
พวกมาได้หลายๆแบ่งไปผู้กันเด้อ แบ่งไปให้ผู้กันน้องเด้อ แล้วก็บ้านน้อยหอยช้าง นางสุริพรผู้นกท่อผู้นกท่อง มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ถึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ ใครก็เคลียร์เป็นน้ำพูเขียนนี้เพราะมันเป็นน้ำพออ่านนะ นอโซสายทองรวมบุญมานั่งจิราพรผอมเนาะนอเขาอ่อยใจเฟื่องฟ้าดาซื้อ
<laughs>
นางกระเริ่มนางพันนิกา เรื่องเฟื่องฟ้าคือเฮ็ดติ๊กมาให้พอบนวัดที่คืออื่น ขั้นแต่คือช่วงมาได้น่ะ คือจะคิด7 บาทแล้วลูก17แล้วก็17แค่นั้นแหละพวกมาได้เลยเรื่องไม่ได้ลงทุนหนังหลายหรอก
ครับปู
อันนี้งอโซอ่อนที่ข้าข้างนกขุมถวายคานั่งร่ำพ่อมือพอหาพันบาทเนาะลูกเนาะ อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนเจริญเจริญนะ อันนี้งอเขาวงเดือนบุญเทพรวมพระสงฆ์ขางบุญขางมหาเจดีย์ถวาย10,000 บาทเมื่อครู1,000 คิดได้หรือยังได้แล้วเนาะ มือโชคมือราบมือโชคมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนเคบักเอ๊ะ
ครับ
อยากได้โชคบ่มึง
อยากครับ
อยากทำพวงมาลัยให้ปู่ตาไหม
ได้ครับ
อันนี้
อยากทำพวงมาลัยให้ปู่ตาเดี๋ยวปู่ให้เลย
อันนี้ถวาย ถวาย จ้ะ
ให้ต่อทุนสัก17 บาทนะลูกนะ
ครับผม
วันนี้นะวันนี้นะ
ครับ ครับ
มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หนึ่งแล้วก็ดูวัวทุกคนจะเดินจะเดินนะลูกนะ อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอกราบคารวะขอสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆดูดื่มมือแห้งนะหามคมมือแค่นี้นะ ส่งไม่ได้นะเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนใจเลย
จานก็ จาน
อันนี้ FC ผ่านมาทางเอกชัยพวงหูยายบัว วัน บวกผมไม่เรียนบวกผม
ครับ
FC ว่าคือบ่เห็น
บวกวันพารวย พร้อมกับนายธนิพงศ์กันแก้วกัญญาทำไมครูก๊อกทำไมไม่มาหาบักไทยหน้าพ่อเนี่ยมันถูกน้อยหนูไม่มีตังค์ มองไม่ให้เรื่องก็คอยโอนไปเลยเหมือน
จ้าปู
ให้บักลาพ่อมากมืออื่นน่ะ โอ้ทุกติดขอบติดขอบกระจามติดขอบกระเลื่อนไปทั้งทั่วเนาะ ให้อีนางกองก่อยให้นายชนะพล หรือครูก๊อกมาด่วนจะเร็วจะด่วน ค่า รถหนาบ่แพงชิปเก็ตบาทชิปเก็ตชิปเก็ตชิปเก็ตบาทแค่อีกส่งไปเรื่อยเร็วด่วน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 
ด่วนในดีที่
ด่วนด่วนด่วน ขณะนี้ครูก๊อกไม่ว่างนะขณะนี้ครูก๊อกขอเข้าห้องน้ำก่อนพูดนะโอ้ยว่าได้เนาะ โอ้ขณะนี้สอนพิเศษนะวันนี้เป็นวันหยุด แต่ครูก๊อกน่ะก็ได้สอนพิเศษเหมือนเดิมขณะนี้ครูปวดท้องมากเลยไปก่อนนะนักเรียนเนอะนักเรียนครูนะ ใช่แขนนึง
ครับปู
ชิบเก็ตชิบเก็ตชิบเก็ตจำไปจะมาเก็ตเขาเก็ตเขาเก็ตเขา จำผิดยืมจำผิดเป้าไรน่ะ คือโรคนึงเก็บเป็นเก็ตเก่าอย่างวะ ถ้าเรียกออกมากูคือบอกกูคือเรื่องเก็ตกูคือได้เงินว่าจะมาออกเก็ตเก่าว่ากัน อันนี้เขาเรียกว่าดวงมั้งเนาะ
ครับปู
รามือโชคมือรามือโชคมือหมายนะก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกมาเป็นหนักทางก็ก๊อกก๊อก อันนี้นางมนทาข้ามแสงดี รวมบุญมามือโขกมือรามือโขกมือหมายแล้วเด้อลูกมือแห้งทุกผู้ทุกคนรำด้วย อันนี้เชื่อพารวยบวกกองก้อยพารวย คือดอกบวกกองก้อย มันแกอายุมันคนนี้หูจักว่า
จ้าปู
ย่าแปลคือมวนเด็ดขาดเด้อ ใครคือกองก้อยจังคือคืออีแหงจัง คืออีขาเหี่ยนจังคือ คือปกติคือหยัดไง คืออีบึ่งไปจังคือ คือหมาน้อยจังคือ เยี่ยม
ครับ
จากรู้ดีไม่แห้งเข้าใจพอ
ครับปู
ขั้นคือมวนน่ะมันบ่มีแห้ง อีนั่งกองกอยจนเขียงมันอายุมันความเงินมันเปิดจ่ายขั้นคือว่ากองกอยเนี่ยแต่มันบ่จ่ายเข้าใจเพราะมันออกตัวครับตัวครับ เข้าใจโอเค เอฟคือใช้บุญร่วมบุญมาผ่านมาทางเข้าอีนางกองกอยพารวย แล้วก็บอกเชียร์เอพารวย ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยถ้าอยากถูกหวยวันนี้ จะให้พวงมาลัยให้ปู่ตาได้เมื่อครูเท่าไหร่77 บาท77 บาทเด้ออีนางกองกอยเด้อเกียร์คือเกียร์เกียร์คือเกียร์
จ้าปู่
นายสราวุธแข็งบุญหมื่นเกิดวันที่เขาได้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  ให้ผู้ไปเป้าหายง้ออ้าวขอให้นายสราวุธ ให้สุขภาพแข็งแรงให้แคล้วคลาดปลอดภัยภัยได้อันตรายแล้วลูกเด้อลูกหรือมือแห้ง <coughs> หายกายปืนเกล้าเกิด อันนี้
จ้ะปู่
ไอพารวยชื่อนางชะลิชาอะรังสีสะสมทางบุญกับอือพออามือโขกมือรักมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อกิจการงานเจริญก้าวหน้าเรียนเก่งๆเรียนดีๆ อย่าเป็นคนที่เขียนหนังสือไม่ออกเหมือนยืมนะลูกนะ เขียนให้สะกดถูกหน่อย สวัสดีครับปู่โตให้เขียนเรื่องให้ไปช่วยคือเพิ่ม วันนี้ ปู่ตายว่าฉันให้รับมือเรื่อง ให้ไปช่วยคือช่วยเดียว เขาก็คืออายุพอสักตัว
คือซ้ำที่ปู
วันนี้มาฟังหัวข้อปู่ตายว่าฉันว่าจะคือน่ะเขาก็ตกใจกับมือเรื่อง
ครับปู
อาปูรู้คือมือเท่ากูคือเบิ่งแล้วคือตายมันว่า รู้อายุปูตายเท่าไหร่คือ
ตายแน่ค่ะ
อายุปูตายว่าไรบอกเรื่อง
ครับ
จักชาจักเส้นหูจักว่าอายุปูตาย
แจ็คเซนครับ
97
97เซน
97เซน
ครับ
จักบ่ชาเส้น
สาธุสาธุปู
นางวิไลวันกองก่อนพร้อมกับนายเอกชัยพวงหูนายขอสะสมทางบุญขอให้บุญบารมีคอยปกปักรักษาให้ลูกเรียนเป็นทุกข์ให้มือโขกมือราบมือโขกมือมันบักเชื่ออีกแค่17 บาทเด้อมือเด้อ
ครับปู
มือแค่นั้นแหละก็อายุ
แล้วจะ
ก็อายุมันขวัญยืน พรุ่งนี้ ใครจะทำพวงมาลัยพ่อจะให้ใช้ค่า ชัก ปลายไม่19 บาทลืมเอ้ย
ครับปู
อย่าลืมนะพรุ่งนี้ต้องใส่คายคนรับ719 719นะ
พรุ่งนี้บอกปู
พรุ่งนี้บอกไว้คือว่าพอเตือนไว้นะ
ครับผม
จำไว้เรื่องนั้นก็ก่อน
700
719
719
มืออื่นจะใช้พวกมาได้
จ้าปู่
เอออะ เอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอเนาะ
ครับปู
จ้ะ
พ่อไม่พูดมากหรอกพ่อพูดแค่นี้แหละไม่มากมายเลยเนาะ
ครับ
เอาพรุ่งนี้พูดต่อเนาะ
ครับ
แล้วก็รับขันลูกร้านแล้วก็รับปัจจุปัจจัยลูกร้านที่ร่วมข้างใครมาร่วมข้างมหาเกรีรุ่น19ด้วยคนนั้นจะถูกหวยรวยเบอร์ ฟันธงฟันธงพรุ่งนี้
ถ้าอยากได้พวงมาลัยก็719มา
ถ้าอยากได้พวงมาลัยให้ไม่ครูหรือปู่ตา เท่าไหร่รู้จักไหม รู้จักบอก
บ่จ้ะปู่
ใช้ค่ายให้มันถือตัว917หรือ719เท่านั้นแหละเด้อ
ค่ะปู่
อ้าวให้มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้คือแล้วก็ คือชิบเกชิบเก ชิบเกเยี่ยม
ครับปู
อืม
อาหารต้องเสียงค่อยๆบอกมา
เกินจีนี่เกใจเว้ย
อีหลีเด้อันต้องมีเสียงค่อยๆบอกมา
วันนี้ผมพาแชมป์หมด นี่เกเกินจี
ออกอีหลีมัดมือเขาแท้อีหลี
ว่าลงหมดแล้ว
มือบ่หลายตัว
ค่ะแอดไอกราบสวัสดี FC แฟนช่องไอพารวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เป็นจังไดน้อรับชมคารมคมคายปู่ตาไปแล้วค่ะ ได้ตัวเน้นตัวใดกันน้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่ง สำหรับอาหาร รายวันเนาะค่ะ วันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2567 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านไหนมีปากกากระจดตามเนาะค่ะ ปูเน้นย้ำเนาะค่ะให้ไปจิ้มด่วนเลยก็คือ 17 กับ 79 เนาะค่ะ แล้วก็ให้ J1 77 เนาะค่ะ 77 นี่ตีได้หลายอย่างอะค่ะ 7นี่ตีได้หลายอย่างเนาะค่ะ อาจจะเป็น 717 ก็ได้ค่ะ ค่ะกับพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับอาหารมื้อนี้ค่ะ สำหรับงวด 16 เมษายน พ.ศ. 2567 เนาะค่ะ ปู่ตาค่ะ ให้คุณชาติชายเนาะค่ะ เขียนใส่ยอดว่า
ครับ
ศาสตร์สุดท้ายเนาะค่ะค่ะขออภัยค่ะ
ได้
ให้คุณชาติสุดท้ายเขียนใส่ยอดว่าฉายาปู่ตา97เนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ให้คุณออนนิชาเนาะค่ะ ให้ค่าเครื่องบินค่ะขี่มา17ค่ะ แล้วก็บอกปู่บอกว่าบอก19แต่มันออก16เนาะค่ะกับพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ต่อมาค่ะแอดได้ขึ้นกาขึ้นคันกับคารวะปู่ตาเนาะค่ะ ปู่บอกให้แอดเนาะค่ะ เขียนให้มันถูกเนาะค่ะ อายเขียนหัวข้อให้มันถึงเนาะค่ะ ปู่ตาตายค่ะแบบนี้ปู่ก็เลยบอกว่าอายุปู่เนาะค่ะ97เซนเนาะค่ะ97ปู่บอกให้จำไว้เนาะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC สาย
แล้วก็มื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นปู่บอกว่ามื้ออื่นให้ใส่ค่ายคนละ 79 เนาะค่ะ
วันที่
719 ค่ะท่านผู้ชม 719 หรือว่าอาจจะเป็น 917 ก็ได้
วันที่ 6 เมษายน
ปู่บอกว่าอย่าลืมค่ะจำไว้นะคะ 719 ค่ะ เน้นๆค่ะ โตเก้าตัวเดิมค่ะท่านผู้ชม
กดแชร์
97 17 719ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับเนาะเป็น
ค่ะท่านใดยังบ่หยิบกระฟ้าไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ
เป็นไปแชร์
หามือสุดท้ายบ่ทันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับมื้อนี้ครับมา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะท่านใดที่ได้รับชมช่องไอพารวยแล้วนะคะ
ปูจะคือ
ให้โชคโชคมันมาลำลำรวยๆทุกผู้ทุกคนค่ะ
แต่ มา กับปูตา